สวัสดีค่ะทางเพจและช่อง YouTube อสังหา อาร์พีเอ็ม มีที่ดินมานำเสนอค่ะ ขายที่ดินเนื้อที่ สาม ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบแปดจุดห้า ตารางวา ที่ดินอยู่ด้านหลังที่ว่าการอำเภอสรรพยา ติดถนนคอนกรีตทั้งสองด้าน เข้าออกได้สองทาง ฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดเก่าสรรพยา ร้านสะดวกซื้อ มีเซเว่นอีเลฟเว่น มินิบิ๊กซี ปั๊มน้ำมันปตท พี ที ที Station ด้านหน้าติดถนน กว้างประมาณ สี่สิบเจ็ด เมตร ลึกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อยู่ในแหล่งชุมชน ไฟฟ้าประปา และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเข้าถึง การคมนาคมสะดวก ห่างจากถนนลาดยาง เส้นหน้าที่ว่าการอำเภอสรรพยา ประมาณ สี่ร้อย เมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอสรรพยา และศูนย์ราชการ ประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ห่างจากถนนสายเอเชีย ประมาณ เจ็ด กิโล สามารถวิ่งตามถนน เส้นขนานกับแม่น้ำเจ้าพระยา ไปจนถึงเขื่อนเจ้าพระยาได้ ระยะทางประมาณ สิบ กิโล เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยวัยเกษียณ ปลูกป่า ทำไร่ ทำนา ทำสวน ขุดโคกหนองนา หรือจะซื้อไว้ให้เช่าก็เหมาะ ขายไร่ละ ห้าแสนสองหมื่น บาท ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจที่ดินแปลงนี้โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง หรือจะคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิป หรือจะเพิ่มไลน์มาสอบถามก็ได้นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ทางช่องลงคลิปใหม่ๆ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube และทางเพจอสังหา อาร์พีเอ็ม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ <laughs>